กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่รายการ เรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน ท่านผู้ฟังเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมหรือไม่ครับ ท่านผู้ฟังอาจจะไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมก็ได้ จนกว่าจะได้ฟังเรื่องเล่าต่อไปนี้ เรื่อง อสูรกายในเมืองมนุษย์ มนุษย์เราเกิดมาในโลกนี้มีอิสระ ทั้งการสร้างกรรมดีและกรรมชั่ว อย่าคิดว่าเราต้องมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์เป็นประจำตลอดไป ไม่รู้แก่ ไม่รู้เจ็บ ไม่รู้ตาย อย่าคิดว่ากรรมนั้นไม่มีจริง หรือไม่สามารถจะติดตามมาสนองเราได้ ดังจะนำตัวอย่างชีวิตเกิดขึ้นสมัยก่อนของผู้หญิงคนหนึ่ง ต้องชดใช้หนี้กรรม นอนทนทุกข์ทรมาน หญิงผู้นี้ไม่มีอาหารตกถึงท้องเป็นเวลาประมาณ6 เดือน แล้วไม่รู้ว่าชีวิตจะรอดได้อย่างไร เมื่อก่อนที่ผู้หญิงคนนี้จะล้มหมอนนอนเสื่อ รูปร่างอ้วนเจ้าเนื้อ แต่อยู่ๆก็เป็นโรค อยากกินอะไร อยากกินจนใจจะขาด แต่ก็กินไม่ได้ ของดีๆก็กลืนไม่เข้า กลืนไม่ลง คอมันตีบ น้ำก็หยอดไม่ลง หญิงผู้นี้ได้เริ่มป่วย ญาติพี่น้องก็รีบพามาหาหมอที่มีชื่อเสียง มารักษา แต่หมอก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเป็นโรคอะไร เพราะอะไร และไม่พบสาเหตุของโรค หมอตรวจดูทุกส่วนของร่างกายอย่างละเอียด ถี่ถ้วนก็ปกติ ผิดแต่อยากกินอาหารแต่กินไม่ได้ เมื่อไม่มีอาหารตกถึงท้อง แม้หมอจะพยายามรักษา ก็ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้ รูปร่างที่เคยอ้วนใหญ่เจ้าเนื้อสมบูรณ์ ก็ค่อยๆผอมลงผอมลง เพราะอาหารไม่ได้ตกถึงท้องเพื่อหล่อเลี้ยงร่างกาย น้ำหนักตัวก็ลดลง ในระยะ6 เดือน รูปร่างก็เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก มันทรมานชีวิตผู้หญิงคนนี้อย่างสาหัส บางคนก็บอกว่าเป็นโรคประสาท ผู้รู้เรื่องดีก็ว่าเป็นโรคบาปกรรม รักษายาก ถ้าปัจจุบันนี้หมอคงให้อาหารทางร่างกาย คงจะทรมานอีกนาน หญิงผู้นี้สมัยก่อนยากจน เป็นแม่ครัวอยู่กับหญิงสูงอายุ มั่งคั่งและสูงศักดิ์ท่านหนึ่ง เป็นผู้ใจบุญ มีความศรัทธาสร้างกุศล ได้ใส่บาตรพระสงฆ์ทุกเช้าจำนวน100 รูป และได้มอบเงินให้แม่ครัวจับจ่ายอาหารมาทำกับข้าว กำชับว่าจะต้องเป็นอาหารชั้นดี มาใส่บาตรเช้า ถูกแพงเท่าไหร่เท่ากัน หวังจะได้ให้พระได้ฉันอาหารดีๆทุกวัน คอยเปลี่ยนอย่าให้ซ้ำ พระท่านจะเบื่อ ไม่สนใจเรื่องเงินทองค่าใช้จ่าย แม่ครัวก็ตกปากรับคำว่าจะจัดอาหารดี จะไม่ให้ซ้ำ พระท่านจะเบื่อ ที่สุดนายจ้างก็ไว้เนื้อเชื่อใจ แม่ครัวจะเบิกค่าอาหารใส่บาตรวันละเท่าไหร่ก็มอบให้ไม่เคยทักท้วง แรกๆแม่ครัวก็จัดการเป็นที่เรียบร้อย แต่ก็ยังยักยอกเบียดบังค่าอาหารใส่บาตรพระบ้าง แต่ก็ไม่มากนัก ต่อมาเมื่อนานวันเข้าก็ได้ใจ เท่าที่ยักยอกไว้ได้ยังน้อยไป ก็นึกว่าของอยู่ในห่อไม่มีใครรู้ เราจะทำอะไรก็ได้ จิตใจอกุศลก็เพิ่มมากขึ้น เริ่มทำอาหารถูกๆ แล้วก็เบิกเงินนายจ้างว่าอาหารดีราคาแพงๆ มาใส่บาตร นายจ้างพาซื่อ คิดว่าตัวเป็นคนซื่อใจบุญ คนอื่นก็คงจะเหมือนกับตน ก็หลงไว้วางใจ ก็มอบเงินทองค่าอาหารให้ตามคำเรียกร้อง เวลาผ่านไปเป็นปีๆ จนหญิงผู้นี้ยักยอกเงินทองจนเกิดความมั่งคั่งขึ้นมา มีที่ดินปลูกบ้าน ลูกหลานมีเพชรมีทองใส่ร่ำรวย เพราะส่วนมากก็เบียดบังค่าอาหารใส่บาตรทุกเช้าเป็นประจำ สิ่งที่ใส่บาตรห่อเรียบร้อยทุกวันก็คือถั่วงอกผัดน้ำมันราคาถูกๆ จะมี 3-4 ห่อที่ไว้แก้หน้าเมื่อนายจ้างสงสัย ทำให้เหลือไว้ให้นายจ้างดู ได้รู้ว่ามันเป็นอาหารชั้นดีราคาแพง เพื่อให้ถูกอกถูกใจ แม้คนในบ้านจะรู้ก็ไม่กล้ากล่าวฟ้องร้องนายแต่อย่างใด นี่ก็เป็นเหตุที่ทำให้หญิงแม่ครัวมั่งคั่งขึ้น แต่บัดนี้กำลังได้รับทนทุกข์ทรมาน ไม่รู้ว่าเมื่อใดจะสิ้นสุดลงในโลกมนุษย์ และต้องไปรับใช้หนี้กรรม ความโลภอีกภพหนึ่งจนกว่าจะสิ้นกรรม โรคบาปกรรมในปัจจุบันก็คืออยากกินแต่ก็กินไม่ได้ บางครั้งอยากกินเหลือเกินจนร้องไห้ แต่เหมือนเป็นโรคคอตัน แม้แต่น้ำก็หยอดไม่ลง คิดว่าอาหารใส่บาตรเช้าๆที่พระมารับบาตรประจำวันก็มีแต่ถั่วงอกผัดน้ำมัน และจากนั้นก็น้ำเปล่าผัดถั่วงอกความจริงก็อย่างเดียวกันเป็นประจำ พระท่านจะชอบหรือไม่ชอบ เมื่อเขาศรัทธาก็ต้องรับไว้ฉัน ทั้งผัดเอาไว้มากๆ ค้างคืนค้างวันจนถั่วงอกบูด เสีย ก็ยังใส่บาตรและไม่สนใจว่าพระท่านจะฉันได้หรือไม่ พระที่บรรลุธรรมชั้นสูงแล้ว ท่านก็ไม่สนใจในอาหาร เพราะท่านไม่ได้ติดรสอาหาร ท่านฉันเพื่อให้สังขารอยู่เท่านั้น หรือเรียกว่าท่านกินเพื่ออยู่ แต่พระที่ท่านยังปลงไม่ได้ ที่ท่านยังมีความรู้สึกในรสอาหาร เพราะท่านอยู่เพื่อฉัน ยังมีกิเลสท่านก็คงฉันอาหารบูดไม่ลง และฉันทุกวันก็เหม็นเบื่อ นี่แหละ กรรมที่ได้เบียดบังยักยอกเงิน ที่มีอำนาจจิตศรัทธา เพื่อสร้างกุศลทำของดีๆ ถวายพระกลับเป็นของเลวๆ ผิดความเจตนาของผู้ศรัทธาตั้งใจจริง ก็นับว่าเป็นบาปหนัก ฉะนั้นไม่ต้องรอถึงชาติหน้า เพียงชาตินี้กรรมก็ตามสนองเห็นทันตาแล้ว ยังไม่ทันตายก็เป็นอสูรกายหรือเปรตในร่างมนุษย์ พระอรหันต์โปรดไม่ถึง แม้แต่อยากน้ำก็ดื่มไม่ได้ เพราะกรรมชั่วที่ตัวได้สร้างไว้ตามสนอง เมื่อพิจารณาดูแล้วก็จะเห็นได้ว่าชีวิตแต่ละบุคคล ไม่ว่าชายหญิง เมื่อสร้างกรรมไว้แล้ว กรรมใดที่ผู้นั้นสร้างไว้ก็จะติดตามมาสนอง เมื่อใกล้จะจากโลกนี้ไป ต้องทนทุกข์ทรมาน เมื่อรู้ตัวว่าผิดบางครั้งก็สายเกินไป บางครั้งก็ยังมีเวลากลับใจ หญิงผู้นี้กำลังรับกรรม และแม้จะมั่งมีเงินทองมากเพียงใด ก็ไม่สามารถจะหาผู้ที่จะมารักษาโรคบาปกรรมให้หายได้ เงินทองที่ได้มาโดยไม่สุจริต เบียดเบียน หรือเบียดบังทางทุจริต จิตโลภ ทำให้พระสงฆ์ได้รับความเดือดร้อน เป็นต้นเหตุแห่งกรรมตามสนอง เมื่อตัวจะตาย แม้จะมีทรัพย์สินมากมายเพียงใด ก็ขนเอาไปด้วยไม่ได้ ซ้ำกลับเป็นโทษ หากมีนรกก็ต้องไปเสวยทุกข์อยู่ในขุมนรก เป็นเปรตอสุรกาย ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส อยากกินอะไรก็ไม่ได้กิน เพราะกรรมชั่วตามที่ตนได้สร้างเอาไว้ เมื่อยังมีชีวิตอยู่ในเมืองมนุษย์กว่าจะสิ้นสุดกรรม ฉะนั้นผู้ที่มีปัญญามีสติจึงไม่คิดประมาทใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง อยู่ในศีลธรรม ถือศีลปฏิบัติธรรม ไม่ใช้เวลาชีวิตปัจจุบันอย่างสุรุ่ยสุร่ายไปในทางผิดคิดมิชอบ อย่าอยู่นอกเขตของวงศีลธรรม จะทำให้จิตใจ ห่อหุ้มไปด้วยกิเลสตัณหา มัวเมา มืดมน แสงสว่างของธรรมไม่สามารถส่องเข้าไปถึง ชีวิตจิตใจก็มีแต่ความเศร้าหม่นหมอง หวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา กรรมตามสนองย่อมทำลายอนาคตของตนเอง ทำลายชื่อเสียงของวงตระกูล ฉะนั้นหากท่านได้พิจารณา คิดว่าไม่ใช่เรื่องไร้สาระ ก็คงจะเป็นประโยชน์ทางใจบ้าง ระยะ 6 เดือน ก่อนจะตาย อยากกินอาหารอยากดื่มน้ำ แต่ตนเองได้กลายเป็นเปรตอสุรกายไปแล้ว อย่างโบราณบอกว่าปากเท่ารูเข็ม พอจิตดับก็ดึงไปสู่นรก คงจะต้องทนทุกข์ทรมานชั่วกัปชั่วกัลป์กว่าจะสิ้นสุด
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ